กับดักรักเร่ตอนที่ 18 แม่สร้อยเห็นเจ้านายกับพรรำพาทำอาหารด้วยกันในครัวโดยท่าทางมีความสุข จึงขยิบตาให้สาวใช้ออกไปจากครัวปล่อยให้ห้องครัวเป็นอาณาจักรของสองหนุ่มสาว เสียงหัวเราะดังลั่นจากชายหนุ่มที่ตามออกมาจากห้องครัว ทำให้แม่สร้อยน้ำตาคลอยกผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาซับหัวตา พลางมองจ้องรูปถ่ายของพ่อแม่ภูชนะ คุณผู้หญิง คุณผู้ชาย ตั้งแต่ท่านทั้งสองเสียไป วันนี้แหละค่ะ ที่ดิฉันได้ยินเสียงคุณภูหัวเราะ ขอให้เสียงหัวเราะอยู่กับคุณหนูตลอดไปเถอะค่ะ ท่าทางคุณภูรักคุณพีทมากนะคะแม่สร้อย ฉันก็คิดอย่างนั้นแต่ แม่สร้อยยังคงกังขา แต่คุณอลินก็ยังอยู่หรือจะเลิกกันแล้วก็ไม่รู้นะคะ สาวใช้แทรกขึ้น หากแล้วก็ตอบคำถามของตัวเอง แต่ไม่น่าใช่ก็วันก่อนยังมาที่นี่อยู่เลย ช่างเถอะช่างเถอะ ไปเตรียมจัดโต๊ะ แต่อย่าเพิ่งเข้าครัวไปตอนนี้นะ ส่วนเรื่องอื่นอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดล่ะ แม่สร้อยตัดบทแม้จะหนักใจกับปัญหาหัวใจของเจ้านาย เพราะท่าทางผู้หญิงคนนี้จะมาวินแซงคนอื่นๆไปไกลเสียแล้ว ผู้ชนะไม่เคยพาผู้หญิงเข้าบ้านมาก่อนนอกจากอลิน งานนี้ใครดีใครได้ล่ะ หลังรับประทานอาหารกันเสร็จสองหนุ่มสาวก็ยังอวดเรื่องอาหารกันไม่เลิก โดยเฉพาะคนชนะอย่างพรรำพาที่เบ่งซะใหญ่โต แถมยังจะขอห่อกลับบ้านไปฝากเพื่อนร่วมบ้าน แม่สร้อยจึงต้องจัดใส่กล่องให้ แต่ผู้ชนะขอให้เก็บไว้ที่นี่ก่อน เพราะยังมีโปรแกรมไปที่อื่นต่อ ไปไหนคะ เดี๋ยวก็รู้เอง ก็วันนี้วันออกเดทของเรานี่นะ ชายหนุ่มบอกแล้ววาดมือมาโอบไหล่เธอเดินออกไป เขาเคยอยากทำแบบนี้กับอลินมาตั้งนานแล้ว แต่เธอไม่เคยมีเวลาให้เขาทำแบบนี้ได้ และผู้หญิงคนอื่นก็ไม่มีใครที่ทำให้เขานึกอยาก และผู้หญิงคนอื่นก็ไม่มีใครที่ทำให้เขานึกอยากทำอย่างนี้มาก่อน แม่สร้อยส่ายหน้าแต่ก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มก้าวแรกของพรรำพาในบ้านอิสรางรัฐดูเหมือนจะมาพร้อมกับรอยยิ้มของทุกคน ชายหนุ่มพาเธอขับรถชมวิวทิวทัศน์ยามค่ำแถวนอกเมือง ขับรถไปเรื่อยๆยังไม่มีจุดหมายปลายทาง หิวก็แวะซื้อขนมมานั่งกินกันในรถ เปิดเพลงดังๆฟัง ผ่านสถานที่ไหนสวยก็แวะถ่ายรูป จนเธอเองก็ไม่รู้ว่าที่ตัวเองนั่งอยู่คือที่ไหนกันแน่ แล้วออกนอกเขตกรุงเทพไปแล้วหรือยัง ถามคนขับก็ยังไม่รู้ เธอจึงหัวเราะขึ้นมา คุณเป็นคนขับรถที่แย่มาก คุณก็เป็นคนนั่งที่บ้าจี้นั่งมาทั้งที่ไม่รู้ว่าผมจะพาไปที่ไหน แบบนี้มันน่าพาไปปล้ำ ชายหนุ่มชะโงกหน้ามาไกลๆ หญิงสาวจึงยกฝ่ามือมาทาบใบหน้าเขาแล้วผลักออกห่าง มาเพราะฉันไว้ใจคุณ เฮ้อเล่นดักคอกันไว้แบบนี้ใครจะกล้า หญิงสาวหัวเราะกัดแซนด์วิชเข้าปากไปหนึ่งคำแล้วส่งป้อนให้เขาถึงปากเขาอ้าปากงับต่างคนต่างผลัดกันกินแล้วชี้ชวนกันให้ดูดาวบนท้องฟ้าที่คืนนี้เป็นคืนเดือนมืดจึงมองเห็นดวงดาวส่องประกายเจิดจรัสงดงามเธอกับเขานั่งกันอยู่บนม้านั่งในสนามของสวนสาธารณะแห่งหนึ่งที่ไม่มีใครอื่นเพราะเวลา 4 ทุ่มไม่ใช่เวลาที่ควรจะมานั่งในสวนสาธารณะอย่างนี้แต่สำหรับคนสองคนสถานที่ไม่มีความหมายมันสำคัญที่ว่าเขาและเธอนั่งอยู่กับใครต่างหาก ดาวตก หญิงสาวอุทานอย่างตื่นเต้นแล้วหลับตาขอพรแต่สำหรับเขาไม่ได้สนใจดาวดวงสวยนั่นเลยสักนิดเพราะสิ่งที่เขาสนใจก็คือใบหน้าที่เจือไปด้วยความสุขของเธอต่างหาก สวย ใช่ค่ะสวยมาก หญิงสาวยิ้มรับแล้วชะงักกับสายตาของภูชนะที่ยกมือขึ้นมาไล้แก้มเธอแผ่วเบา ดวงตาที่เหมือนมีมนต์สะกดให้เธอเงยหน้าขึ้นมองและหลับตาลงเธอไม่หลบเมื่อเขาก้มหน้าลงมาหาแถมยังเผยอปากรับจุมพิตของเขาอย่างเต็มอกเต็มใจมือข้างที่ไล้พวงแก้มของเธอเลื่อนมาตรึงศีรษะไว้ให้แหงนรับจุมพิตของเขาให้เต็มที่หญิงสาวเองก็ปล่อยขนมแสนอร่อยในมือทิ้งไปวาดแขนมาโอบรอบคอเขาไว้ เวลานี้ลืมไปแล้วว่าทั้งเธอและเขาเป็นเพียงแค่คนรักจอมปลอมเท่านั้น ริมฝีปากของภูชนะบดเบียดมาหาปากอิ่มของเธออย่างหลงไหลไม่เคยมีใครที่ทำให้เขารู้สึกหวานละมุนไปทั้งหัวใจแบบนี้มาก่อน หวานเหมือนเกสรจากดอกกุหลาบแรกแย้มซึ่งมีเขาเป็นแมลงตัวแรกที่มีโอกาสได้เข้ามาชิมรสหวาน หญิงสาวสอดปลายลิ้นตอบด้วยความเต็มใจหัวใจเต็มตื้นไปด้วยความรู้สึกหลากหลายจูบของเขาทวีความรุนแรงและหนักหน่วง จนเธอรู้สึกไร้เรี่ยวแรง เขารั้งตัวเธอให้ชิดมาใกล้อีกและท้ายสุดก็ตวัดตัวเธอให้มานั่งบนตักมืออีกข้างบีบเคล้าเคล้นคลึงทรวงอกอวบเลื่อนมาอย่างหน้าท้องและต้นขาเนียนมือสอดปลายนิ้วผ่านชายกระโปรงสีสวยสูงขึ้นเรื่อยๆลูกพีช เขากระซิบข้างหูอย่างอ่อนหวาน เรากำลังทำผิดนะคะ หญิงสาวตอบรับเสียงเรียกอ่อนหวานของเขาด้วยประโยคนี้ประโยคที่ออกมาจากหัวใจที่กำลังสับสน ผม ชายหนุ่มหลับตาอยากจะหยุดความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเธอเอาไว้เพียงเท่านี้แต่ร่างกายเขามันต้องการเธอเหลือเกินมันช่างทรมานแววตาของเขาที่มองเธอจึงมีร่องรอยเว้าวอน หญิงสาวเบือนหน้าหนีกับสายตานั้นเพราะไม่อย่างนั้นเธอเองต่างหากที่จะเป็นฝ่ายใจอ่อนยอมทอดกายให้เขาทั้งที่รู้ว่าตัวเองเป็นเพียงแค่ตัวสำรอง ชายหนุ่มถอนหายใจจำต้องยกเธอออกจากตักแล้วลุกขึ้นยืน ไปนั่งรถเล่นกันนะคืนให้นั่งอยู่แบบนี้ผมตายแน่ พรภาลุกขึ้นอย่างเต็มใจแล้วพ่นลมหายใจออกมายาวๆเพราะเธอเองก็เกือบจะปล่อยตัวปล่อยใจไปกับเขาเสียแล้วเสน่ห์และความอ่อนโยนของเขากำลังจะฆ่าเธอทั้งเป็น ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมผู้หญิงมากมายถึงพร้อมจะกระโจนลงกองไฟอย่างเขา พรภาเพิ่งเห็นข่าวตัวเองกับภูชนะในเช้าวันอาทิตย์เพราะเมื่อวานเธอไปกับภูชนะทั้งวันกลับมาถึงบ้านก็เที่ยงคืนแต่ก็นอนไม่หลับเลยทั้งคืน หัวใจมีทั้งความสุขและความทุกข์ในคราวเดียวกัน หญิงสาวเม้มริมฝีปากจนเป็นเส้นตรงภาพข่าวนี้คงสมใจเขาแล้วหากอลินยังรักเขาอยู่ภาพนี้คงทำให้นักแสดงสาวเต้นได้เหมือนกัน ดูพีทไม่ตกใจเลยนะ ที่เห็นข่าวนี้พวกเรายังตกใจแทบแย่กลัวว่าพีทจะคิดมาก มนชยาชะโงกหน้ามองภาพนั้นอีกครั้งแล้วหน้าแดงแทนจูบกับผู้ชนะมันไม่ใช่เรื่องน่าอายหรอกเพราะเขาหล่อซะขนาดนั้นแต่มันแปลกที่มีคนเห็นไปทั่วประเทศนะสิ เธอเองก็ไม่อยากให้พรำพาต้องมาพลอยเสียชื่อเสียงจึงกลุ้มอกกลุ้มใจแทนแต่ดูเหมือนเจ้าตัวจะมองด้วยสีหน้าเย็นชาอย่างน่าแปลกใจ ตกใจทำไมคะก็เขาต้องการให้แฟนเขาเห็นว่าเขาคบกับพีท หญิงสาวยักไหล่ทำเหมือนไม่สนใจแต่หัวใจเจ็บแปลบงานของเธอคงจะจวนเสร็จสิ้นแล้ว แต่ว่าภาพนี้มัน ยิ่งแรงแฟนเขาก็ยิ่งเต้นดีค่ะดีแล้วล่ะพี่จะได้ปิดจ็อบสักที หญิงสาวฝืนยิ้มพับหนังสือพิมพ์หน้านั้นลงแล้วเปิดโทรทัศน์ขึ้นมาดูแต่ดูแค่เพียงผ่านตาเท่านั้นไม่ได้รู้เรื่องเลยสักนิด เสียงรถแล่นเข้ามาจอดหน้าบ้านมนชยาที่วันนี้ไม่ได้ออกไปไหนอาสาออกไปเปิดประตูให้เธอเลิกคิ้วที่เห็นภูชนะเข้ามาพร้อมถุงอาหารหลายอย่างหัวใจพรภาเต้นแรงที่เห็นหน้าเขาชายหนุ่มเองก็ส่งยิ้มมาให้แต่ไกล ผมมาขอฝากท้องกินอาหารกลางวันด้วยคนผมซื้อมาเผื่อด้วยแล้วไปไหนกันหมดครับ ชายหนุ่มกวาดสายตามองหาเมื่อเห็นเพียงแค่สองสาวเท่านั้น อยู่แค่เราสองคนค่ะ สามสาวมีธุระกันหมด มนชยาตอบพรภารับถุงอาหารจากมือเขาแล้วหายเข้าไปในครัวไม่ซักถามอะไรกับเขาสักคำทำให้ชายหนุ่มแปลกใจ จึงขอตัวจากมนชยาเดินเข้าไปในครัวบ้าง คุณโกรธผมเรื่องอะไรหรือเปล่า ฉันจะโกรธคุณเรื่องอะไรล่ะคะ เรื่องข่าว โกรธทำไมล่ะดีซะอีกงานของเราจะได้เสร็จเร็วขึ้นหลังจากนั้นฉันกับคุณคงไม่ได้เจอกันอีก หญิงสาวบอกใจหายอยู่ไม่น้อยเลย คุณคงอยากจะให้งานนี้เสร็จเร็วๆสินะ ชายหนุ่มเสียงห้วนขึ้น ก็คงเท่าๆกับคุณมั้งคะงานเสร็จฉันก็ได้ค่าจ้างภาระของฉันก็เสร็จสิ้นคุณเองก็จะได้แต่งงานกับคนที่คุณรักสมใจ ใช่ ผมภาวนาให้อลินรับคำขอแต่งงานของผมไวๆผมเองก็จะได้สมหวังสักที ผู้ชนะประชดต่างคนต่างก็ประชดประชันกันไปมา ยินดีล่วงหน้าค่ะ พอรำพาเทอาหารในถุงใส่จานแล้วยกออกไป มนชยาเข้ามาช่วยจัดอาหารบนโต๊ะแต่ละอย่างที่เขาซื้อมาล้วนน่ากินราคาก็แพงแต่ดูเหมือนบรรยากาศบนโต๊ะอาหารจะคุกรุ่น จนแต่ละคนพลอยกลืนอาหารไม่ลงเพราะพอรำพากับภูชนะแทบจะไม่พูดอะไรกันเลยคนที่ชวนคุยอยู่คนเดียวก็คือมนชยาแต่ถามคำสองคนนั่นก็ตอบมาคำแล้วพอเสร็จมื้ออาหารชายหนุ่มก็ขอตัวกลับ หญิงสาวไม่ออกมาส่งอย่างเคยอ้างว่ามีงานด่วนต้องทำมนชยาจึงต้องทำหน้าที่เจ้าของบ้านที่ดีเดินออกมาส่งเธอยิ้มเจือนๆให้แล้วแก้ตัวแทนคนเป็นน้องพีทงานยุ่งนะคะช่วงนี้เลยเครียดๆครับผมเองก็ต้องขอโทษที่พูดน้อยไปหน่อย ไม่เป็นไรหรอกค่ะ มนชยาบอกยิ้มยิ้มแต่ก่อนที่เขาจะออกไปนอกประตูรั้วเธอก็เรียกเขาไว้แล้วถามเมื่อเขาหยุดเท้า ถ้าแผนของคุณสำเร็จ คุณจะทำใจเลิกคบกับพีทได้จริงๆน่ะหรอคะ คำถามตรงๆแบบไม่อ้อมค้อมสักนิดทำให้คนฟังอึ้งไปหลายนาที ผมยอมรับนะครับว่าผมรู้สึกผูกพันกับพีทแม้รู้จักกันไม่นานแต่ก็เหมือนเพื่อนที่รู้จักกันมานานผมอยู่กับเธอแล้วผมมีความสุข แล้วกับแฟนคุณล่ะคะ ขอโทษค่ะฉันเสียมารยาทไปหน่อย ไม่เป็นไรครับคุณถามมาก็ดีเหมือนกันผมจะได้มีเพื่อนระบาย ผู้ชนะถอนหายใจสีหน้าของเขาดูอมทุกข์อยู่เหมือนกันและถ้าเธอเดาไม่ผิดก็คงไม่พ้นเรื่องของพรำพา ฉันยินดีรับฟังค่ะถ้าคุณไม่คิดว่าเราเพิ่งรู้จักกัน ไม่เลยครับตรงข้ามผมกลับรู้สึกว่าบ้านหลังนี้คือมิตรภาพที่ดีของผม ผมรู้ว่าพวกคุณมีแต่ความจริงใจให้แก่กัน ชายหนุ่มหยุดไปนิดนึงเพื่อมองกลับเข้าไปในบ้านสบตาเข้ากับพรำพาที่เปิดหน้าต่างออกมามองเขาอยู่พอดีก่อนรีบผลุบหายเข้าไปเมื่อรู้ว่าเขามองมา ผมคงใจหายถ้าวันนั้นมาถึง แต่ก็คงเป็นความใจหายที่เจือไปด้วยความสุขนะคะเพราะคุณจะได้สมหวังกับคุณอลินอย่างที่ตั้งใจเอาไว้แล้วมันอาจเป็นความใจหายแค่ชั่วครั้งชั่วคราว แล้วไม่นานคุณก็จะลืมน้องสาวของฉันเอง มนชยาว่าแล้วบอกในประโยคสุดท้าย ถ้าหากว่าหัวใจคุณไม่ได้เปลี่ยนไปโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ มนชยาส่งยิ้มให้แล้วปิดประตูรั้ว ก่อนเดินกลับเข้าไปในบ้านทิ้งให้ชายหนุ่มถอนหายใจทิ้งอย่างหนักหน่วงกับปัญหาที่แก้ไม่ตก
ภูชนะตักอาหารที่อลินตักใส่จานให้ทานอย่างฝืดคอเต็มทน ทั้งที่ตั้งแต่ออกจากบ้านของห้าสาวยังไม่มีอะไรตกถึงท้อง เขาควรจะดีใจที่อลินมีเวลาให้กับเขามากขึ้น เป็นครั้งแรกที่เธอมาหาเขาถึงบ้านโดยที่เขาไม่ต้องขอร้องแล้วยังช่วยแม่สร้อยเข้าครัวด้วยตัวเอง ทั้งที่หญิงสาวเกลียดงานเข้าครัวยิ่งกว่าอะไร ไม่อร่อยล่ะคะ อลินหน้าเสียเมื่อเห็นว่าเขากินไม่กี่คำก็รวบช้อน อร่อยสิจ๊ะแต่ผมไม่รู้สึกหิวเลยเพิ่งกินของว่างของแม่สร้อยก่อนคุณมานี่เอง เขาแก้ตัวหญิงสาวยิ้มรับแล้วรวบช้อนบ้าง เราออกไปเที่ยวข้างนอกกันดีไหมคะ ไม่กลัวเป็นข่าวเหรอ เขาย้อนถามอลินจึงมองจ้องหน้าเขาสีหน้าจริงจัง กลัวค่ะ แต่ปล่อยให้คุณเป็นข่าวกับคนอื่นมานานมากแล้วลองมีข่าวกับคุณดูบ้างสิ ดูสิว่าจะเป็นยังไงหรือว่าตอนนี้คุณไม่อยากเป็นข่าวกับลินแล้ว หญิงสาวย้อนถามทำให้เขาเสหัวเราะขึ้น ผู้หญิงคนอื่นไม่สำคัญกับผมหรอกคุณก็รู้นี่ หญิงสาวจ้องหน้าเขาอีกครั้งเหมือนกำลังประเมินว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริงหรือไม่ เธอเห็นเขาหลบตาและนั่นก็ทำให้เธอหวาดหวั่นอย่างบอกไม่ถูก เธอยอมรับว่าไม่ได้ซื่อสัตย์กับเขาตลอดเวลา เธอใจกว้างให้เขามีผู้หญิงมากมายได้เพราะตัวเธอเองก็เคยมีคนอื่นนอกจากเขา มันเป็นเรื่องธรรมดาของคนที่ไปเรียนไกลบ้านอย่างเธอที่ต้องมีเวลาเหงาเปล่าเปลี่ยวแต่นั่นก็แค่การปลดเปลื้องอารมณ์ตามความต้องการตามธรรมชาติไม่ได้มีอะไรนอกเหนือจากนั้นภูชนะก็ยังเป็นตัวจริงของเธออยู่เช่นเดิมเธอไม่คิดว่าตัวเองทำผิดเพราะเขาเองก็มีผู้หญิงมากมาย ภูชนะคือคนที่เธอจะแต่งงานด้วย ทว่าต้องหลังจากที่เธอทำตามความใฝ่ฝันของตัวเองได้ซะก่อนแต่เขาก็ทำท่าจะอดทนรอเธอไม่ได้ ขอให้เป็นอย่างที่ภูพูดเถอะค่ะ หญิงสาวย่นจมูกแล้วลุกขึ้นรั้งตัวเขาให้ลุกขึ้น วันนี้ลินจะวางงานทุกอย่างเอาไว้เพื่อคุณ น่าจะคิดได้ตั้งนานแล้วนะ คุณพูดเหมือนกับว่ามันสายไป ไม่มีอะไรสายไปสำหรับเราหรอกผมสัญญา ชายหนุ่มบอกแล้วแตะแขนเธอให้ออกไปด้วยกัน แต่สีหน้าไม่ได้มีความสุขอย่างทุกครั้งที่มีเธออยู่เคียงข้าง อลินให้เวลาคนรักเต็มที่คิดว่าเขาคงจะมีความสุขและลืมผู้หญิงคนใหม่ได้ในที่สุดแต่เธอกลับรู้สึกเบาโหวงเมื่อเขามีอาการเหม่อลอยเธอเรียกอยู่หลายครั้งก็ยังไม่รู้สึกตัวและที่ร้ายที่สุดตอนเธอกับเขาเต้นรำด้วยกันเขาก้มหน้าลงมาหาแล้วเรียกชื่อเธอว่าลูกพีช ชื่อนั้นเรียกน้ำตาของเธอให้แล่นมาคลอหน่วยกล้ำกลืนความรู้สึกบางอย่างลงไปแล้วฝืนยิ้มให้กับเขาแต่ชายหนุ่มมองเธออย่างรู้สึกผิดลินผม ไม่เป็นไรค่ะอีกหน่อยคุณก็จะกลับมาเรียกชื่อลินเหมือนเดิม หญิงสาวฝืนยิ้มแล้วเอนศีรษะซบไปบนหน้าอกแกร่งเธอได้ยินเสียงหัวใจของเขาเต้นแรงมาพร้อมกับเสียงถอนหายใจก่อนที่เขาจะรั้งตัวเธอมากอดเอาไว้หลวมๆทว่าเธอรู้สึกว่าอ้อมกอดนั้นไม่เหมือนเดิม จะโทษใครได้นอกจากตัวเอง ที่ผ่านมาเธอก็เห็นว่าเขารักและจริงใจกับเธอมากแค่ไหน ผู้ชายอย่างเขามีผู้หญิงมากมายวิ่งเข้าหา แต่คนที่สำคัญที่สุดสำหรับเขามาตลอดก็คือเธอ มันทำให้เธอลำพองตัวเองและคิดว่าได้กุมหัวใจของเขาไว้อยู่หมัดแล้ว และไม่มีวันที่เขาจะเปลี่ยนใจ แต่เธอคิดผิด กว่าจะรู้ตัวก็ดูจะสายเกินไปแล้ว แต่เธอจะไม่ยอมแพ้ เมื่อเขาเคยเป็นของเธอ เธอก็จะยื้อแย่งเขาให้กลับมาเป็นของตัวเองอีกครั้ง ให้รู้กันว่าเธอกับผู้หญิงคนนั้นใครจะชนะ หญิงสาวเติมกำลังใจให้ตัวเองแล้วสวมกอดเขาแน่นขึ้นไปอีก เพื่อให้มั่นใจว่าวินาทีนี้ผู้ชนะยังอยู่กับเธอ และจากนี้ไปเธอจะให้เวลาเขามากขึ้น เมื่อบอกตัวเองว่าจะยื้อแย่งหัวใจผู้ชนะกลับคืนมา อลินจึงพร้อมจะให้เวลากับชายคนรักมากขึ้น หลังเลิกงานหญิงสาวซื้อของสดมามากมาย ตั้งใจจะอยู่ทำอาหารเย็นด้วยกันกับเขา และพร้อมจะทำตัวดีให้แม่สร้อยเอ็นดู แต่เมื่อมาถึงเหมือนเขากำลังจะออกไปข้างนอก จะไปไหนล่ะคะภู หญิงสาวทำหน้าผิดหวัง เพราะสู้อุตส่าห์ซื้อของมาเยอะแยะ คิดจะเอาใจเขาอย่างที่เขาเคยร่ำร้อง ชายหนุ่มอึกอัก เมื่อคืนนี้หลังกลับมาที่ห้อง เขาก็อดทนความอึดอัดไม่ไหว ตัดสินใจโทรหาพรภายอมทิ้งศักดิ์ศรีเอ่ยปากขอโทษก่อน แล้วชวนเธอออกไปนั่งรถชมดาวด้วยกัน เขาจำได้ว่าเมื่อคืนนี้ตัวเองแทบกระโดดตัวลอยเหมือนเด็กๆ ตอนที่เธอยอมตอบตกลง แต่สีหน้าผิดหวังของอลินก็ทำให้เขาพูดไม่ออก ลินตั้งใจซื้อของมาชวนคุณทำอาหารเย็นด้วยกัน ต้มยำที่คุณชอบ แล้วก็เต้าหู้ทรงเครื่อง อีกหลายอย่างที่คุณชอบแล้วลินไม่มีเวลาทำให้ ต่อไปนี้ลินจะให้เวลาคุณมากขึ้นดีไหมคะ หญิงสาวยิ้มหวานเอาใจ ดวงตาคู่สวยมองสบมาหาเขาอย่างเว้าวอน ทำให้ชายหนุ่มส่งยิ้มฝืนๆไปให้เธอ ผมเปลี่ยนใจไม่ไปละ ภู หญิงสาวยิ้มกว้างโผเข้าจูบแก้มเขาซ้ายขวา ก่อนร้องสั่งให้เด็กรับใช้ไปเอาของจากท้ายรถเข้าไปในครัว ผู้ชนะยกมือขึ้นมาลูบศีรษะเธอ แล้วขอตัวเข้าห้องน้ำ แต่แท้จริงคือ โทรศัพท์ถึงพรำภาเพื่อบอกเธอว่าเขาไม่สามารถไปตามนัดได้ คุณอลินมา ใช่ไหมคะ พรำภาคาดเดาเมื่อเห็นเขาเงียบจึงบอกต่อ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเองก็รู้สึกเพลียไม่ค่อยอยากไปไหน ไม่สบายหรือเปล่า น้ำเสียงของภูชนะดูตกใจ แค่คิดว่าเธอไม่สบาย หัวใจก็ร้อนรนไปหมด แค่ปวดหัวค่ะ เมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับ กินยาหรือยัง มีใครพาไปหาหมอไหม หรือจะให้ผมแวะไปรับคุณไปหาหมอหรือเปล่า เขาอาสาแต่หญิงสาวหัวเราะฝืนๆ อย่าเลยค่ะ แฟนคุณจะเคืองเอาเปล่าๆ แค่นี้ก่อนนะคะ งานฉันยุ่งมากเลย กว่าจะเคลียร์งานเสร็จก็คงเย็น ลานะคะ หญิงสาวตัดบทแล้ววางสายไป สายทานที่ยืนอยู่ใกล้ๆ วางมือไว้บนหัวไหล่เพื่อนรัก แล้วมองอย่างเห็นใจ แค่มองตาก็รู้แล้วว่าพรำภาคิดอย่างไร พีท ฉันไม่เป็นไร ฉันหวั่นใจอยู่แล้วเชียว ว่าแกจะทนเสน่ห์คุณภูชนะเขาไม่ไหว เล่นหล่อล่ำซะขนาดนั้น สายทานว่าทำให้พรนภาทำจมูกย่น อย่าซ้ำเติมได้ไหมเนี่ย น้ำเพชรที่นั่งอยู่ไม่ไกลพยายามเงี่ยหูฟัง พอจะจับใจความได้ว่าทั้งคู่กำลังพูดเรื่องอะไรกัน แต่เพราะตอนนี้เธอยังมีความผิดติดตัวและที่รอดมาได้ก็เพราะพรลำพาจึงได้สงบปากสงบคำเอาไว้ก่อน แต่ก็แอบสมน้ำหน้าในใจปล่อยให้เธออิจฉาอยู่ได้ตั้งนานที่ไหนได้ อีกไม่นานก็คงถูกถีบหัวส่ง <laughs> อีพวกยอมเอาตัวเข้าแลก หญิงสาวค่อนขอดแต่ยังทำทีเหมือนสนใจกับงานตรงหน้า หลังช่วยกันทำอาหารและกินอิ่มกันเรียบร้อยแล้ว อลินก็อยู่ค้างกับภูชนะที่บ้าน ไม่ได้อยู่ด้วยกันหลายวัน เธอคิดว่าเขาจะกอดจูบเล้าโลมตามด้วยเสียงออดอ้อนหวานหู และจบลงบนเตียงอย่างทุกครั้ง แต่เขาก็เพียงแค่นอนกอดเธอเอาไว้เฉยๆ ทำให้เธออดน้อยใจไม่ได้ ภูคะ ครับ อาทิตย์นี้ไปฮาวายกันไหม คุณว่างเหรอ ว่างค่ะ ที่จริงมีงานอีเวนต์แต่ลินคิดว่าจะไม่รับ ลินเหนื่อยค่ะ หลายปีมาแล้วที่ลินทำงานหนักมากจริงๆ อยากให้เวลากับตัวเอง และคนที่ตัวเองรักด้วย ภูชนะฟังแล้วสะท้อนใจ ทำไมเธอไม่คิดแบบนี้มาตั้งนานแล้ว ไม่อย่างนั้นเขาก็คงไม่ต้องอมทุกข์อยู่แบบนี้ พอเริ่มรู้ตัวเองแล้วว่า หัวใจของเขามันไม่เหมือนเดิมแล้ว ตามใจคุณสิ ภู ว่าไงจ๊ะ หญิงสาวเงียบไปครู่หนึ่ง ไหลปลายนิ้วไปบนลำตัวของเขา แล้วบอกชิดติดริมฝีปาก คุณเคยขอลินแต่งงาน ตอนนี้ยังอยากแต่งงานกับลินอยู่ไหมคะ หญิงสาวถาม ทำให้หัวใจของเขากระตุกวูบ ทั้งที่เป็นคำถามที่เขาอยากจะได้ยินมาช่วยชีวิต อยากจะแต่งขึ้นมาแล้วหรือไง ก็ต้องอย่างนั้นสิคะ ถ้าคุณยังเหมือนเดิม ภูชนะนิ่งไปหลายนาที จนหญิงสาวหน้าเสีย หัวใจสั่นไหวไปด้วยความหวาดหวั่น มองตาเขา แล้วน้ำใสๆก็แล่นขึ้นมา ถ้าคุณ เราจะมั่นกันให้เร็วที่สุด ชายหนุ่มบอกอย่างตัดสินใจ เมื่อเขาเคยให้สัญญากับอลินแล้ว เขาก็ต้องทำตามสัญญา ไม่อย่างนั้นเขาก็คงรู้สึกผิดกับเธอไปตลอด อีกอย่างความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับพรภา มันคงเป็นแค่ความรู้สึกชั่วครั้งชั่วคราว หากเขาได้แต่งงานกับอลิน ผู้หญิงที่เขารักและรอคอยมาโดยตลอด เขาก็คงจะลืมพรลำพาได้ไม่ยาก คำตอบของภูชนะทำให้อลินยิ้มกว้าง จริงเหรอคะภู จริงสิ เราจะมั่นกันก่อน แล้วผมจะเคลียร์ทุกอย่างแล้วเราค่อยจัดงานแต่งงาน เขารวบรัด แม้จะดูไร้ความโรแมนติกอย่างที่เธอหวังไปบ้าง แต่มันก็ทำให้เธอโล่งใจมากทีเดียว อลินนอนกอดเขา และพูดถึงแผนการฮันนีมูนของเธอด้วยความสุข ในขณะที่ชายหนุ่มเพียงรับฟังผ่านหู เพราะใจกำลังลอยไปที่อื่น ในใจได้แต่หวังว่าเขาตัดสินใจถูกแล้ว ไม่นานเขาจะลืมพรลำพาได้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปที่ทิ้งไว้ให้นะคะ